เธอจ๋า ทุกคนมื้อนี้สิพามาเมือง ว่าเฮากำลังอยู่หม่องใดนี่ จ้าเห็นบ่ หน้าเขางามๆของอีพอข่อยมื้อนี้น้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยวันที่สามจ้า ระดับน้ำแก่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับท่าน ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลย เป็นไงเป็นกัน เป็นไงเป็นกันล่ะคราวนี้ เรียกข้าเจ้ามาจอดไว้ใส่ม่วง ฮะ เป็นหมู่หรือเป็นจ่าคราวนี้ ความเสียหายเกิดขึ้นเยอะกว่าเดิม น้ำขึ้นมาหลายกว่าเก่าเด้อนี่ เมื่อวานแถวนี้ไม่มีนะคะ เรือเพิ่นเอามาไว้ถ้าใส่หมอง ตัดหญ้าไว้ให้ข้าเจ้าแบบแปนติลินดิ เหมาะสำหรับการใส่หมองมาก คันนี้ก็ได้ปลูกต้นไม้ไว้หมดแล้ว นี่นี่คือหางมันยังบ่ทันได้ถ่วม ปริมปริมคันแท้คันแท้เพียงแอวคุณเด้อนี่คุยน้อง ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ปีกายกับมองนี่ละแม่มองเกามันนี่ล่ะ แม่นบ่ ผุนให้ผุนท่วมแล้วเมื่อวานยังบ่ท่วมมื้อนี้ท่วมแล้วจะพายเรือลงไปดูดีไหมเนี่ยพายไปได้ไหมเนี่ยเรือใคร อ่าไม่สามารถเดินลงไปได้นะครับตอนนี้ มือใหม่หัดพายเรือค่ะ ให้มันโค้งให้มันโค้งออกจากป่าเขานี่ได้สักก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวไปเว้ากันอยู่พูน มองน้ำนองๆเต็มตะลิง ว้าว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  ว้าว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  เขากำลังม่านจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย และตอนนี้ มันได้ทำการท่วมไปหมดแล้วตรงนี้ไม่เห็นยอดเลยค่ะเมือง ฉันนั่งเรืออยู่ตรงนี้เธอคิดว่าต้นไม้พวกนี้จะรอดหรือเปล่าเธอจ้า ตรงนี้มันเคยเป็นนาข้าวสีเขียวเขียว ตอนนี้มันได้กลายเป็นทะเลสาบไปแล้วเรียบร้อยจ้า จักไรนี่พี่น้องถ่วมนี่ประมาณสิบไร่สิบกว่าไร่ แต้มแดมแดมเมืองต้นไม้เฮาจะรอดไหม ต้นพะยูง น้ำท่วมไว้หมดแล้วค่ะ คู่สากระท่วม เดี๋ยวห้าสิบห้าพายเรือไปเมือง นี่ ขั้นนี้บ้านถ่วมหมู่บ้านเขายังมาเกี่ยวหญ้าอยู่ นี่ ท่วมขึ้นไปที่ละไฮที่ละไฮจากระดับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆชิฮอดมองได้กับบ่รู้นะจ้าผุนพอกำลังเกี่ยวหญ้าอยู่พุดนะคะ ย่านน้ำมาท่วมก้อนฝ้าวเกี่ยวหญ้าออกก้อนค่ะ พอน้ำท่วมแล้วมันลดลงเกี่ยวไปให้ง่วงง่วมันก็บ่กินแล้วมันเหม็น น้ำโคลนน้ำท่วมอ่ะเมืองสิผ้าพายเรือไปเมือง มาคนเดียวชิวๆนะคะวันนี้นั่นคู่สาของเฮาคู่สาเทิง คู่สาเทิงยังอยู่ประมาณซักประมาณเมตรกว่าๆค่ะบ่ท่วมถึงคู่สาเทิงนะ ส่วน คู่สาลุ่มได้ท่วมเป็นที่เรียบร้อยค่ะพายไปเมืองบ่ ความเสียหายที่เกิดขึ้น น้ำก็ต้องวิทย์เอง ท่ามกลางความ เมืองข้างหลัง มีแต่หน้าเขาทั้งนั้น เห็นความอ้างว้างอยู่ข้างหลังบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง เออเออ เดี๋ยวเราไปสำรวจต้นไม้ของเราเนาะ ความอ้างว้างและความว้าเหว่ อยู่ท่ามกลาง น้ำแกงค่ะพี่น้องน้ำแกง นี่คือเขามือที่สามนะคะ เมื่อวานไฮนี่ยังเห็นแบบยอดปริมๆอยู่แต่ว่ามือนี่ได้มิดยอดไปหมดแล้วนะคะ บ่เยอะค่ะถ่วมประมาณสิบไร่ ลองดูด้วยสายตานะคะ ปลาที่ปล่อยไว้คันแท้หน้าเข้าเจ้าขาดลงมาใส่ที่จริงอะให้ที่ปล่อยปลาน้ำท่วมบ่ถึงนะคะน้ำแกงท่วมบ่ถึง เพราะว่ามันเป็นไฮ่ที่โคกที่สุดของหน้าเฮานะก็ว่าสิปล่อยหันแต่ว่า สุดท้ายแล้วนะคะคันแท้หน้าเข้าเจ้าขาดลงมา มันก็เลยทำให้น้ำมัน น้ำบ่านะคะ คันแท่นาเฮาดีก็ยังดีอยู่ส่วนหนึ่งที่คันแท่นาเฮาบ่เป็นโศกไปตามเขาเจ้านะคะ พอดีพอเพิ่นฝังท่ออันใหญ่ไว้แล้วก็น้ำส่วนหนึ่งมันไหลไปกับมันไหลขึ้นหนทางนะคะ มันบ่าไปตามหนทางแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดทางไว้นำนะคะ เออ ถามว่าทำแต่ท่อน้ำล้นอย่างเดียวพอเวลาน้ำแห้งๆมาจั่งซี้มันเอาบ่อยู่ดอกค่ะ คือจั่งของนาอาวที่ขาดลงมานาเฮานี่มันก็คือขาดตรงท่อนะคะ เป็นท่อน้ำล้นนั่นล่ะค่ะที่มันขาดลงมา ถ้าหน้าฝนมาแห้งๆระดับนี้นะคะท่อน้ำล้นนะมันบ่ทันนะคะถ้าบ่แม่นท่อใหญ่อีหลีท่อหานี่บ่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเฮ็ดทางน้ำค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดทางน้ำก็สิเกิดความเสียหายขึ้นแบบนี้นะคะโชคดีที่พ่อเฮาเพิ่นเฮ็ดทางไว้หมดซุคันนะคะคันแท่นา แล้วบัดนี้เพิ่นก็บ่มีท่อน้ำล้นมีแต่ท่อน้ำเป่งแล้วก็ แล้วก็มีทางน้ำนะคะ ถ้าน้ำล้นนี่ก็คือให้ออกทางอย่างเดียวบ่ได้ใส่ท่อ เออ ท่ามกลางความ อ้างว้างนะคะ นี่ล่ะ ชะตากรรม ชะตากรรมคนมีนาทามน้ำท่วมนะคะ ถามว่าพ่อเครียดบ่ก็น่าสิเครียดหลายเติบนะคะตอนนี้ <laughs> เกี่ยวหญ้างอมๆอยู่เทิงๆพู้นค่ะ เจ้าของลงมาสำรวจเบิ่งน้ำท่วมไปหมดเลยนะคะนาลุ่มเฮาประมาณสิบกว่าไร่ คาดว่า ถ้าไม่เกินห้าถึงเจ็ดวัน น่าสิบ่มีผลกระทบอิหยังนะคะถ้าเกินหั้นก็คือ โอลี่โลโลโลเลือกได้เลยว่าจะรับชดเชยอะไรดีนะคะ โอ้ โอ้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 ย วันที่สามแล้วค่ะ กะถือว่าโชคดีอยู่นะคะฝนตกมาแค่สองมื้อแล้วก็ ลมมันบ่แรงปานใดก็เพราะว่า บ้านเฮานะคะอันฐานที่ตั้งของประเทศไทยนี่ตั้งอยู่หลัง ทิวเขานะคะเทือกเขาสูง ของประเทศเวียดนามกับ มันก็มีส่วนหนึ่งนะคะส่วนหลายนี่เทือกเขานี่สิอยู่ในประเทศเวียดนามแล้วก็ลาว แล้วก็มีส่วนปลายนะคะที่ติดกับเขมรมานำนะคะ เฮ็ดให้มันเป็นทิวเขาที่สามารถลดกำลังแรงลมนะคะ เฮ็ดให้พายุอ่อนอ่อนกำลังลงนะคะ จากพายุไต้ฝุ่นนะคะ มาปะทะเทือกเขาก่อตัวอยู่ทะเลเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะคะพอขึ้นฝั่งเวียดนามมาเป็นไต้ฝุ่นพอมาเจอทิวเขาในประเทศเวียดนามแล้วก็ลาวเขมรนะคะกะเฮ็ดให้อ่อนกำลังลงนะคะ เป็นพายุ โซนร้อน แล้วก็อ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะคะ จนมาเป็นอัน depression แล้วก็มาเป็นความกดอากาศต่ำในที่สุดนะคะ ถือว่าบ้านเฮาตั้งอยู่ในฐานที่มั่นที่ดีนะคะ ก็เป็นเป็นโชคดีของเฮาที่เฮาตั้งอยู่หลังเทือกเขา เทือกเขา อันนำหรือหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะ ที่อยู่ส่วนหลายเขาเทือกเขามันสิเป็นทิวยาวอยู่ในประเทศอัน เวียดนามเนาะจ้ะแต่ว่าเวียดนามนี่ก็โดนไปเต็มๆเนาะเพราะเขาอยู่ อยู่หน้าทิวเขานั่นนะแต่ว่าเฮาเฮากับลาวนี่อยู่หลังทิวเขาก็เลย บ่ได้รับผลกระทบอิหยังรุนแรงนะคะ หลายเทื่อแล้วที่ทิวเขานี่
แบบเพื่อน
เทือกเขานี่ซอยชีวิต ประเทศไทยไว้นะคะ
ที่แบบ
ถ้าเขามาทางนี้ก็คือทิวเขาอันนำ
ไป
ก็สิลดกำลังลงนะคะ
ว่ามันเก่งที่ลงไปได้บัดนี้
พายมองกว้างๆได้แต่พายมองแคบๆบ่ได้
เข้าเอาโลกเข้าเอา
ฮะ
เข้าเอาอยู่ละ
มันเข้าป่าเข้าตลอดเลยมองแคบๆนะ
เข้าเอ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 าไปให้เข้าเอามันน้ำไม่ให้ถึงอยู่ เอาหาจังหวะเอา
บูป่าเขาพญาล้านแล้ว
ด็อกเตอร์คือไพ่เรือไปเป็นด้วยนั่น
<laughs>
ครับ รุ่นสอโหลด
เคยพายแต่คายัก
แล้วแล้วมาว่าได้
มันเซเหมือนคนเมาเลยอ่ะ
เออคือเก่งแต่ว่าถึงว่าอยู่แล้วเราบ่เคยพายเรือแล้วมันพายเป็น
เคยพายแต่เรือคายัก อ้า
พายเรือ
อ้าอ้า
พายเรือเนี่ยบ่พายเรือยางนั่นบ่
เออ เคยพายแต่เรือยาง เรือธนูเรือคายัก มันยืนได้ละมั้งแถวนี้
ได้แล้วลูกสิ่ง ไป ไป
น้ำไหนบ่
ก็บอกงามเสือต้น ต้นไก่
อ้าวบ่ซื้อ